ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวนะครับ วันนี้เราบุกโรงงานไทยเส็งยนต์การเกษตรครับ นี่ฮะที่ท่านเห็นอยู่นะครับในจอ ตอนนี้ฮะเป็นการปั๊มนะครับปั๊มราวใบมีดนะครับ ไม่ใช่ราวใบมีดดิตัวจับ ตัวรองอะไรด้านที่ปากมันอะ <laughs> นะครับ เออตัวนั้นแหละที่จับที่จับหัวจรวดอะครับ ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยฮะ พฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวนะครับ นี่ปั๊มรูนะครับปั๊มน็อตเพื่อ เอ่อปั๊มรูน็อตนะครับปั๊มรูน็อตนะครับ เนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะ ใช่ไหม ไม่รู้ของใบมีดหรือเปล่านะครับ และนี่ฮะมาถึง นะครับลูกดาวนะครับดาวหน้าของไทเส็งนะครับ สนใจก็สั่งนอกได้ครับสำหรับของไทเส็งนะครับตัวนี้ก็จะมีจำหน่ายกันอยู่นะครับก็เป็นชิ้นส่วนอะไรขายนะครับ อ่ารถอู่ไหนค่ายไหนบอกว่าไม่คล่องนะครับอยากต้องการที่จะเอาของไทเส็งสั่งทำได้นะครับไทเส็งก็ทำให้ได้นะครับ เดี๋ยวข้ามไปดูที่มาที่ตัวนี้ครับนี่ฮะกำลังตีเกลียวกันอยู่เลยครับ ให้เพลามันตรงครับ นี่ฮะหัวหน้าช่างนะครับลูกพี่ เนี่ยเช็คละเอียดนะครับก่อนส่งลูกค้านะครับก่อนเข้าไปประกอบนะครับ สนใจรถเกี่ยวข้าวนวดข้าวของไทเส็งยนต์นะครับติดต่อที่เราได้ครับพฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวนะครับที่ศูนย์ แปด หก เก้า สี่ เก้า สาม ห้า เก้า หนึ่งนะฮะตามเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ข้างล่างนะครับ เนี่ยเราพาบุกถึงโรงงานกันเลยฮะดูขั้นตอนต่างๆดูแบบคร่าวๆนะครับไม่ได้ดูแบบละเอียดนะครับเดี๋ยวพาไปดูตัวตัดเลเซอร์ พาไปดู อะไรอีก เสร็จแล้วที่ประกอบทั้งคันดูการเชื่อมประกอบขึ้นรถอะไรต่างๆฮะเดี๋ยวเราพาไปดูหมดครับ เมื่อกี้ไม่ใช่ราวใบมีดนะ <laughs> ยังสงสัยอยู่นะครับ ก็ไปหาคำตอบกันเอาเองฮะผมก็ ไม่ได้ถามพี่เขาเมื่อกี้ นะครับ กว่าจะตรงนะครับโห เนี่ยมาดูที่ขึ้นไว้แล้วเป็นคันนะครับ เนี่ย ก็กำลังเล็งกำลัง ดูกันอยู่ว่าจะทำส่วนไหนอะไรยังไงฮะ ติดตั้งมูเล่แล้วบางส่วนนะครับ สายพานก็เดินไปแล้วนะครับ ระบบไฮดรอลิกก็เริ่มเดินแล้วครับ กระบอกนะครับ ติดตั้งไปแล้วนะครับ ก็อยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้งคันนี้นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ ก็อีกสักแป๊บนึงก็จะเสร็จนะครับคันนี้ หนึ่งคันก็หนึ่งเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะฮะของไทยเส็งที่ผลิตนะครับ ต่อคันนะครับ นี่ฮะ เราพามาดูห้องตัดเลเซอร์ครับ ดูแล้วอย่าบอกใครนะครับเฮียยังไม่รู้ครับว่าผมแอบถ่ายนะครับ <laughs> ใครอยากบอกเฮียก็แชร์ไปเยอะๆครับ ช่วยแชร์ช่วยไลค์ช่วยกันกดติดตามช่วยกันบอกต่อฮะว่าหากจะดูเรื่องของรถเกี่ยวข้าวฮะดูที่ช่องของเราฮะพฤกษาฟาร์มรถเกี่ยวข้าวฮะเราจะไปรีวิวรถใหม่หลายๆค่ายหลายๆอู่นะครับให้ท่านได้ดูกันนะครับ นี่ฮะดูการตัดเลเซอร์ของเขาฮะ มีเครื่องตัดเลเซอร์ของเขาเองครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆฮะ อยากดูของอู่ไหนค่ายไหนนะครับการประกอบนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปถ่ายมาให้ฮะ บอกมาได้ครับคอมเมนต์ข้างล่างฮะ พิมพ์เข้ามาเลยฮะ ก็จะมีที่จ่อคิวอยู่บางคนบอกว่าอยากจะดูตอเจริญให้ไปบุกโรงงานตอเจริญ อันนี้ภายนอกนะครับภายนอก แล้วก็บางคนบอกว่าอยากจะไปปอเจริญ ก็เดี๋ยวไปให้นะฮะเดี๋ยวไปให้นะครับ ผม ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวขึ้นไปทำให้นะครับ นี่ฮะเครื่องตัดเลเซอร์ นะครับของไทยเส็งยนต์ครับ นี่ฮะกำลังตัดอยู่เลยครับ ก็จะดูกันยาวๆหน่อยการทำงานของเครื่องตัดเลเซอร์ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก มันก็ตัด ขึ้นประกายไฟแบบนั้นครับป้อนโปรแกรมไปว่าให้ตัดเป็นรูปอะไรมันก็ตัดไปแบบนั้นแหละครับ ตัดออกมาเสร็จก็ต้องเอาไปเจียขอบนิดหน่อยฮะ อย่าให้มันคมนะครับ แล้วก็เป็นงานเลเซอร์ของไทยเส็งนะครับเขาก็มีเครื่องของเขาเอง เดี๋ยวข้ามไปอีกช็อตหนึ่งนะครับ กลับมาที่ตรงนี้ฮะเริ่มเชื่อมแล้วครับจากที่เมื่อกี้ยืนไม่ทำอะไรอยู่ <laughs> ตอนที่ผมไปอ่ะเขาไม่ทำงานครับเขากลัวผมถ่ายนะฮะ แล้วตอนเนี้ยผมเห็นเขาทำเขาทำอ่ะผมก็วิ่งมาเลยครับ มาถ่าย <laughs> ให้เขาทำงานให้ดูกันนะครับนี่ลงมือเชื่อมนะครับเช็คละเอียดนะครับตรงไหน ตำแหน่งยังไงนะครับ นี่ฮะ แล้วเขาไม่คุยกับผมด้วยฮะตั้งหน้าตั้งตาทำงานเลยฮะ เนี่ยที่ไทยเสงก็จะมีเสื้อนะครับนี่พี่สุทิศนะครับสุทิศที่เห็นด้านหลังอะ แต่ละคนก็จะมีชื่ออยู่ทางนั้นเลยฮะหลังเสื้อฮะ ถ้าไม่รู้ว่าใครชื่ออะไรก็ เดินไปดูด้านหลังแล้วก็เรียกชื่อได้เลยครับอ่านภาษาอังกฤษออกตามตัวครับ ที่ไทยเสงก็จะมีชื่ออยู่หมดครับอ่าคนที่เห็นอยู่ก็จะเป็นสตาฟ เสื้อสตาฟนะฮะตัวนั้นนะครับ เนี่ย ไคลแม็กก็อยู่ที่การยกเครื่องตัวนี้ครับเครื่องอะไรใครรู้หรือเปล่า ใครรู้เครื่องอะไรดูจนจบเนี่ยใครดูมาถึงตอนนี้รู้ว่ามันเครื่องอะไรก็ อ่าบอกมาหน่อยฮะใต้คอมเมนต์ครับ ใต้คอมเมนต์นะครับบอกมาเลยเครื่องตัวไหน ถามว่าผมรู้ไหม อ่ะคุณคิดว่าผมรู้หรือเปล่าแบบนี้ดีกว่า <laughs> ผมนะครับที่จะ ที่จะ รู้ <laughs> ไม่รู้อะครับ น่าจะเป็นเครื่อง เจ โอ แปด นะครับ เจ โอ แปด ถ้าไม่พลาดนะ เจ โอ แปด ซี นะครับแต่เสียงก็ไม่ใช้นะครับเครื่องคอมมอนนะครับเครื่องคอมมอนเพราะว่ากลัวเรื่องระบบไฟฟ้านะครับเพราะว่าไปอยู่กลางฝนอยู่กลางแดดนะครับบางทีนะครับระบบไฟฟ้าโดนฝนโดนแดดมันก็ช็อตครับ ใช้เครื่องแบบนี้ แต่ไม่แน่ฮะ ถ้าเกิดหาวิธีแก้ปัญหาเรื่องฝนเรื่องแดดเรื่องความชื้นเรื่องความเปียกได้เนี่ยก็น่าจะเป็นเครื่องที่ดีนะครับ นี่ตัวที่สองนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยฮะพฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวนะครับ เดี๋ยวยกเครื่องเสร็จเราพาไปดูตัวเต็มนะครับตัวที่กำลังจะเสร็จนะครับตัวสีทองนะครับจอดอยู่ด้านหน้าฮะเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆฮะกับพฤกษาฟาร์มนะฮะ เดี๋ยวเสร็จจากไทเสง จะไปอู่ไหนต่อ พี่ศักดิ์เราก็ไปมาแล้ว เหลือพี่แก่นะครับอู่ดังๆนะฮะที่เราจะไปพี่แก่ไทยเจริญปันเจริญไปดูวิธีประกอบนะครับปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ นี่ฮะเครื่องใหม่วับเลยครับไม่ใช่ใหม่ เครื่องเช็คมาล้างมาอย่างดีครับ เพราะว่าต้องเช็คมาละเอียดฮะกว่าจะส่งลูกค้าได้เอามาประกอบได้นะครับ นี่ฮะ สำหรับคนที่ ใจรักไทยเส็งยนต์นะฮะขอใจหน่อยครับ กดไลค์หน่อยนะครับ ช่วยกันแชร์กันเยอะๆฮะ พฤกษาฟาร์ม นะครับช่วยกันกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณสำหรับคนที่กดติดตามแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีเสื้อแจกนะฮะยังไม่ครบแสนซับนะครับอยากได้เสื้อนะฮะครบแสนซับก็จะสุ่มแจกนะครับ คนที่ดูบ่อยๆนะฮะ เอฟ ซี ต่างๆเนี่ยมีโอกาสได้เสื้อนะครับ เนี่ยฮะ ซื้อกับเราไทยเส็งยนต์นะฮะ รับไปเลย สองพัน บาท นะครับแจ้งชื่อที่อยู่มาก่อนจะซื้อก่อนจะเข้าไปบริษัทนะครับ แจ้งมาที่เราก่อนนะฮะนี่ตัวตัวตัว สี่จุดศูนย์ นะครับตัวนี้ครับ สี่จุดศูนย์ ใกล้จะเสร็จแล้วครับตู้แอร์นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ สองล้าน สี่แสนเก้าไหม สองล้านสี่แสนเก้า ใช่สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นนะครับ ตัวนี้นะครับ ผ่อนได้ห้าปีครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดาก็สาอ่าสองล้านสามแสนห้าหมื่นนะครับ ก็แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นฮะไทเส็งก็ติดตามโทรกันเข้ามาถามได้ครับพฤกษาฟาร์มยินดีให้คำแนะนำฮะ แล้วก็ คงจะลาไปแค่นี้ก่อนนะครับให้ดูกันตรงเนี้ยครับแล้วก็ อ่าเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ เดี๋ยวรายละเอียดอะไรก็ต้องการอะไรก็ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรจดไว้แล้วก็โทรมาถามได้ฮะเกี่ยวกับไทเส็งนะครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้ สองพัน อย่าน้อยใจฮะเดี๋ยวผมให้แน่นอนครับเพราะว่าช่วงนี้ติดโควิดอยู่นะครับ ก็เลยไม่สะดวกที่จะดำเนินการให้นะครับอ่าก็ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับก็คงจะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ